โอเคครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง ลูเกอร์ CH อีกเช่นเคยนะครับ ก็ใครที่ เข้ามาแล้วอันดับแรกคือ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ รหัสพี่นะครับเป็นรหัสที่ยังไม่ได้เคยบอก ใครมาก่อนนะครับว่ารหัสพี่ เป็นรหัสยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเลยแล้วกันเนาะ รหัสพี่ก็ตึงตั้งแต่สมัย ก่อนๆแล้วนะครับ
Tay chân đâu hết rồi?
นี่ครับรหัสพี่ โอ้โหนี่เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับรหัสนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับอุ้ยมีกางเกงนอนมีปีกนก มีหน้ากากไฟกางเกงไฟ มีครบหมดนะครับคนดู นี่คิดเอา โอ้โหรหัสพี่ที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครดูมาก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้มีชุดนักแข่งชุด RUOK นะครับ เอซุสนะครับก็มีนะ มีกางเกงขาวให้ด้วยนะครับคนดูพี่ลืมรีวิวให้ นี่ครับ โอ้รหัสที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ บอกแล้วว่าพี่มีของดีคนดู นี่ครับโอ้โห ผ้าปิดปากก็มีนะครับ ดู ส่วนหัวนะครับก็มี นี่ครับโอ้โห ตึงจัดๆครับคนดูมีหัวขาวด้วย หัวบาวัน ตึงครับรหัสนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ โอ้โหคนดู สกินรถมีเต็มระบบครับมีบัตรเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวพี่แต่งตัวเฟี้ยวๆให้ดูนะครับ รหัสที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับรหัสนี้ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งท่านะครับดูครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
โอ้โหโคตรตึง บอกไว้เลยครับรหัสนี้ ที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ โคตรตึงอะครับคนดู จริงๆแล้วก็เป็นรหัสพี่เองนะครับที่ ซื้อมา ก็ใครที่ติดตามพี่หรือว่าอะไรกับพี่นะ พี่ทำ ร้านแบบว่า ซื้อขายรหัสนะครับคนดู ก็รหัสนี้พี่ก็ โพสต์ขายแต่มันยังไม่ออกนะ พี่โพสต์ขายประมาณ 1,500 นะครับ โอ้ยมีปืน7สวยๆ ให้ดูคนดู
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก็ถ้าใครชอบคลิป นี้พี่ก็มารีวิวให้ดูนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ